สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ ก็กลับมาพบผมนะครับ เปอร์ บ้านบึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเหรียญ อ่า น้ำเต้าเล็กหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับ เหรียญน้ำเต้าเล็กหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ก็ จะมีสร้างด้วยกันสองปีอ่า สองปีนะครับสองสองครั้งนะครับสองครั้งนะครับ ครั้งแรกบล็อกแรกเมื่อปีปีศูนย์แปดนะครับสองห้าศูนย์แปดนะครับ ซึ่งเป็นเป็นบล็อกแรกแล้วก็รุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ ก็ลักษณะเหรียญก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกปีคือปีหนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็สร้างสร้างปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู บล็อกแรกปีศูนย์แปดก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะครับ ก็มาศึกษาพร้อมกันเลยนะครับ ก็ผมไปหาข้อมูลมาก็ รูปก็ค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หายากอยู่ เพราะว่าสร้างน้อยนะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญ นะครับ สองพันห้าร้อย เหรียญเองนะครับ สร้างน้อยมากนะครับ เหรียญ เลยไม่มีหมุนเวียนในตลาดมากมายนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญน้ำเต้าแบบนี้ ลักษณะรูปเหรียญเป็นเหรียญน้ำเต้าเล็กนะครับ ด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ ครึ่งองค์นะครับ นี่ ด้านบนก็จะเป็นชื่อของท่านนะครับ ด้านบนศีรษะ แล้วก็มียันนะครับสามตัวนะครับ ด้านบนด้านข้างนะสองข้างนะครับ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับ อัปปาก้านะครับ นี่ โอเคเราดูด้านหลังหลังนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นยันสามนะครับ แบบนี้นะครับ สร้างโดยเนื้ออัปปาก้านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ นี่ผมก็ได้ทำมาแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สังเกตสังเกตใบหน้าให้ดีเลยนะครับ สังเกตใบหน้าของหลวงพ่อให้ดีนะครับ เพราะว่าเหรียญเก๊มีออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ เหรียญเก๊เหรียญเสริมออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็สังเกตใบหน้าของท่านเลยนะครับ เหรียญน้ำเต้าของท่านจะมีแค่สอง สองอ่า สร้างสองครั้งแค่นั้นเองนะครับ คือปีศูนย์แปดกับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใบหน้าของท่านจะแบบนี้เลยนะครับ ต้องจำให้ได้นะครับ จำไม่ได้ นี่ ใบหน้าจะค่อนข้างลึกคมชัดมากนะครับลึกคมชัดนะครับถ้าเหรียญจริงนะครับลึกคมชัดผมก็ไม่เคยเห็นเหรียญจริงนะครับเหรียญตัวนี้นะครับ แต่เราดูจาก รูปแล้วหารูปที่แบบดูง่ายๆไม่ดูกันนะครับ เพื่อศึกษานะครับผมก็ศึกษาพร้อมกันนะครับกับ เอฟ ซี นี่แหละนะครับ นี่สังเกตใบหน้าของท่านให้ดีนะครับ ตัวหนังสือนี่คมชัดเลยนะครับตัวหนังสือนี่เป็นแท่งเลยนะครับ แล้วก็ลูกศรที่ผมชี้ให้ดูคือสันเหรียญนะครับต้องลึกนะครับลึกแบบนี้เลยสันเหรียญนะครับ ลึกนะครับคมชัดตัวหนังสือนี่เป็นแท่งคมเลยนะครับ พื้นเหรียญนี่จะเรียบตึงมากนะครับ แล้วก็ลักษณะของเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ พื้นเหรียญเรียบตึงตัวหนังสือคมชัดใบหน้าถูกต้องนะครับ ก็มีโอกาสแล้วนะครับมีโอกาสแท้แล้วนะครับ พื้นเหรียญจะเรียบตึงตัวหนังสือนี่คมชัดเลยนะครับ เส้นเส้นคอของท่านนี่จะเป็นเส้นลึกเลยนะครับอ่าเป็นเส้นมันเส้นนูนขึ้นมานะครับเส้นนูนขึ้นมาคมๆเลยนะครับคมๆนะครับเส้นคอของท่านนะครับจะคมๆขึ้นมานะครับเส้นคอของท่านนะครับ แล้วก็ตรงสังกติตรงนี้นะครับผมไม่ได้ อันนี้บอกนะครับจะเป็น จะมีคล้ายๆเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับในสังกติแล้วก็คมมากนะครับคมมากนะครับ เหรียญแท้จะคมมากนะครับ นี่ ก็จดจำประมาณนี้นะครับนี่ ถ้าเราดูบ่อยๆนะครับก็จะจำได้เองนะครับดูบ่อยๆนะครับ นี่ ดูแบบนี้แล้วก็จะมีโอกาสแท้แล้วนะครับ โอเคไปต่อนะครับ ลักษณะการขึ้นหูเหรียญนะครับดูลักษณะการขึ้นหูเหรียญนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เขา เขาตะไบนะครับตะไบรอยปิ้นหูเหรียญออกนะครับรูเจาะหูเหรียญจะจะมีเนื้อปิ้นแล้วเขาตะไบออกนะครับสังเกตดีๆเขาจะมีรอยตะไบนะครับ เขาจะตะไบหูเหรียญออกนะครับ เลยไม่เห็นเนื้อปิ้นของของหูเหรียญนะครับ ไม่เห็น รอยปิ้นนะรูเจาะหูเหรียญนะครับ เขาตะไบออกนะครับเขาตะไบออกนะครับ คือช่างจะมีการตกแต่งแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็ใต้รูเจาะหูเหรียญนะครับจะมีขอบบล็อก นะครับเป็น บากลึกลงไปอยู่นะครับ เป็นเป็นเป็นบล็อกนะครับเป็นบล็อกเป็นรอยบล็อกเป็นร่องรอยบล็อกนะครับ เนี่ยใต้รูเจาะหูเหรียญนะครับจะมีรอยร่องรอยบล็อกนะครับ นี่ แล้วก็ ตัวหนังสือต่างๆก็จะเป็นแท่งคมนะครับคมพื้นเหรียญจะเรียบตึงเลยนะครับ ขอบเหรียญจะตั้งมากตั้งเป็นสันเลยนะครับขอบเหรียญนี่ตั้งขึ้นเป็นสัน แล้วก็ พื้นเหรียญจะเรียบตึงนะครับพื้นเหรียญเรียบตึงนะครับพื้นเหรียญเรียบตึงนะครับตัวหนังสือคมชัดยันเนี่ยคมชัดเลยยันสามคมชัดเลยนะครับ นี่คำว่าหลวงพ่อทิมเนี่ยคมชัดเลยนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตตามตามขอบเหรียญจะมีลักษณะการแต่งขอบด้วยนะแต่งแต่งเนื้อปิ้นนะที่ที่คมๆออกนะครับแถวแถวสันเหรียญนะครับจะมีลักษณะการแต่ง ใช้ตะไบแต่งด้วยตรงไหนที่เป็นครีบคมๆโผล่ขึ้นมาเขาก็จะแต่งนะครับ นี่นี่ตรงนี้นะครับขอบขอบตรงนี้คำว่าที่นะครับในตรงสันเหรียญนะครับจะมีรอยแต่ง แล้วก็หูเหรียญนะครับจะมีร่องรอยการแต่งนะครับ เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เล็กแต่คมแต่สวยนะครับ ราคาก็น่าจะหลายหมื่นอยู่ตอนนี้นะครับผมไม่ผมตามราคาไม่ทันกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาบล็อก มาที่สร้างปีหนึ่งเจ็ดมาให้ดูแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ผมจะเอาบล็อกที่สร้างปีหนึ่งเจ็ดมาให้ดูนะครับซึ่งมีสองรุ่นนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ